สถานีบ่อตะคร้อนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับในคลิปนี้เราชมรถไฟกันนะครับ ที่สถานีบ่อตะคร้อ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ โอ้อลังการยิ่งใหญ่นะ <laughs> มีชานชาลาถึง3ชานชาลาเลยนะครับ แล้วก็ยาวเลยนะครับ นี่ก็มี การทำโครงหลังคานะครับ แต่ก็รู้สึกว่าทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มุงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขบวนแรกนะครับ ที่จะมาก็คาดว่าน่าจะเป็น 985 นะครับ ถ้าไม่โดน 171 แซงนะครับ เราจะได้ชม 985 ก่อนนะครับ ส่วนตัวอาคารสถานีนะครับ น่าจะมีการอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับ มาครับ 985 มาถึงนะครับ 15:21 นาทีนะครับ วันนี้ใช้หัวรถจักรอัลสตอมนะครับทำกระบวนนะ4226 นะครับ เร่งควันดำแล้ว โอ้โหดำปีเลย วันนี้นะครับ ถ้าเกิดในคลิปนะครับ ได้ยินเสียงพูดไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ที่สถานีบ่อตะคร้อนี่ เป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับโอ้โหควันดำปีเลย อีกสักครู่เดี๋ยว171ก็น่าจะมาถึงนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ 15:39 นาทีนะครับ เหมือนจะมีการหลีกกันนะครับ เพราะว่า มีขบวนรถมานะครับ แต่ไม่มีห่วงไปแขวนที่เสานะครับ คาดว่านะครับ น่าจะเป็น171กับ254นะครับหลีกกันนะครับ ตอนนี้171มาถึงแล้วนะครับ ก็เข้าในรางที่2นะครับ ก็ที่บ่อตะคร้อนะครับ รางหลีกจะอยู่ทางด้านทางฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะครับ อยู่ฝั่งที่ชิดกับชานชาลาเลยนะครับ รางประธานก็อยู่ทางด้านนู้นเลยครับ ช้าอยู่13นาทีนะ โอ้พ่วงยาวเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ QSY นะครับ5225ครับ โอ้โหจอดใกล้นะครับ แหม นะครับเดี๋ยวรอตอน254มาถึงนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพแปลกๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ171ก็เดินหน้าไปนะครับ ตอนนี้มี251นะครับตามหลังมานะครับ สงสัยจะเข้ามาต่อที่ท้ายขบวนนะครับ ตอนนี้251กำลังเคลื่อนขบวนนะครับ น่าจะ เข้าในรางเดียวกันนะครับน่าจะต่อท้ายนะ โอ้โหแบบนี้251กว่าจะได้ออกนะครับก็น่าจะอีกนานเลยนะครับ เพราะว่าถ้า254มานะครับก็ต้องปล่อย171ออกไปก่อนนะครับ251ถึงจะไปได้นะครับ เนี่ยครับมานะครับ ไม่รู้ตอนนี้254ออกมาจากปากท่อหรือยังนะยังไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับ โอ้วันนี้171นะครับ พ่วงยาว18คันเลยนะครับโอ้โห แม่ไม่ได้เห็นภาพนี้มานานแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ผู้โดยสารก็จะเงื้อจะแงะออกมาดูนะครับเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้254มาถึงนะครับหลังสวนธนบุรีนะครับ ผู้โดยสารของ171นะครับดูนะครับโอ้โหลงมาอยู่ข้างล่างกันเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นขบวนรถ254มาหรือเปล่านะ เดี๋ยวน่าจะชักหวีดไล่นะ254ช้า37นาทีนะครับ โอ้โหนะครับน้าต้อมเปิดหวีดไล่เลยครับ254มาถึง 16 นาฬิกาพอดีเลยนะครับ โอ้โหชะเง้อชะแงะออกกันมาเต็มเลยครับผู้โดยสารเยอะจริงนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีการเลือกตั้งอีกนะครับ แหมทำให้น้าต้อมโมโหได้นะครับ4303นะครับ แดดค่อนข้างร้อนนะครับโอ้โหเสียว กล้องโทรศัพท์ตัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปล่อย254ไปก่อนนะครับ ผู้โดยสารก็เยอะเหมือนกันนะครับ254พ่วง8คันนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยว171ต้องรอห่วงสักครู่นะครับเดี๋ยวขยับไปดูทางด้านหน้านะครับ นี่ครับ251จอดอยู่นี่นะครับ <laughs> รอยาวเลยครับ251ทีนี้ ครับ171ได้ห่วงนะครับตอนนี้เดินทางออกนะครับ <laughs> พ่วงยาว18คันนะครับวันนี้ ต้องปล่อย171ไปสักพักนะครับ251ถึงจะตามได้นะครับ อย่างน้อยต้องห่าง1สถานีนะครับ <laughs> วันก่อนได้ข่าวว่าพ่วง16คันนะ วันนี้พ่วง18คันเลยนะครับ ยาวยิ่งกว่าเดิมนะครับ จอดอีกทีก็นู่นเลยนะครับเพชรบุรีนะครับ มาครับหลังจากรออยู่นานเลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับได้ห่วงทางสะดวกกันนะครับ251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ โอ้ยลมแรงจริงครับวันนี้ อัลสตอม 4147 นะครับแหมสี ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะจริง ๆ นะครับ ขนาด 251 นะครับ ปกติไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับ ยังเยอะเลยนะครับวันนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ